สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีสินค้าใหม่นำเสนอค่ะ ตัวนี้เลย พีน้ำเงินนำซับรถแทรกเตอร์อิเซกิรุ่น NT ห้าสี่ศูนย์ ค่ะ ตัวนี้เป็นรถแทรกเตอร์ขนาด สี่สิบ แรงม้า เครื่องยนต์เป็นดีเซล สาม สูบพร้อมเทอร์โบชาร์จ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด ซีซี ขับเคลื่อน สี่ ล้อ สี่ ดับเบิลยู ดี สอง เพลานะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ พีน้ำเงินนำซับอิเซกิ NT ห้าสี่ศูนย์ นะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แล้วก็พร้อมใช้งานมากๆสำหรับคันนี้นะ มาพร้อมกับอุปกรณ์ชุดใบมีดดันดิน่านะคะ ด้านหน้ามีชุดใบมีดดันดิน่า ด้านหลังเราเกาะเป็นผานพวนใหม่ให้นะคะ เป็นผานหกคูณยี่สิบสองใหม่จาก แอล ซี เอส นะคะ กับสินค้าใหม่ของเราค่ะ รถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้ ยางงามๆทั้งสี่เส้นนะคะ ยางหน้าเบอร์แปดขีดสิบหกนะคะ สวยๆเลยค่ะ ยางหลัง สิบสามจุดหกขีดยี่สิบสี่นะคะ สภาพยางเนี่ยสวยทั้งสี่เส้นเลยสำหรับคันนี้เนาะ NT ห้าสี่ศูนย์ นะคะ หล่อๆพร้อมลั่น พร้อมลุยค่ะ ท่อลั่นนะคะนี่ค่ะ ใส่ให้เรียบร้อยนะคะสำหรับ NT ห้าสี่ศูนย์ คันนี้นะ รถจดทะเบียนพฤศจิกาปี หกสิบ นะคะ ตัวรถพร้อมใบมีดดันดีนาแล้วก็ผานไถใหม่หล่อลั่นพร้อมลุยในราคาเพียง สามหมื่น อ่า สามแสนแปดพัน นะคะ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้น สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นจ้า เดี๋ยวเรามาชมวิดีโอการขับขี่ใช้งานกันนะคะ เรียกว่าหล่อลั่นพร้อมลุยมากๆนะคะ NT ห้าสี่ศูนย์ คันนี้ค่ะ สินค้าใหม่ในร้านของเรา เครื่องยนต์เป็นดีเซลสามสูบพร้อมเทอร์โบนะคะ เครื่องยนต์แน่นเดิมแรงนะคะ แรงดีไม่มีตกค่ะ ไม่มีรอยแกะรอยถอดนะคะ นี่ค่ะ ชมกันอย่างใกล้ๆเลยหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามา NT ห้าสี่ศูนย์ ตอนนี้หน้าร้านมีสินค้าเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ท่านใดกำลังมองหาอยู่เนาะตัวนี้เป็นสามสูบพร้อมเทอร์โบด้วยเรื่องของความแรงไว้ใจได้เลยนะคะ ปิ่นพาดูชั่วโมงทำงานกันก่อนนะคะ ตัวนี้ทำงานอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย นี่ค่ะสามร้อยยี่สิบหกชั่วโมงเท่านั้นนะคะรถสวยทำงานน้อยค่ะสามร้อยกว่าชั่วโมงเท่านั้นนะคะระบบเกียร์ค่ะแปดเกียร์เดินหน้าแปดเกียร์ถอยหลังปรับเปลี่ยนเดินหน้าถอยหลังนะคะใต้พวงมาลัยค่ะขับขี่ง่ายคล่องตัวพวงมาลัย power นะคะนี่ค่ะสภาพสวยๆสมบูรณ์พร้อมใช้งานมากๆเบาะนั่งนุ่มๆปรับระดับได้นะคะหลังคงหลังคาไม่มีแตกค่ะรถสภาพสวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะสำหรับ NT ห้าสี่ศูนย์ คันนี้ค่ะรถจดทะเบียนนะคะปลายปีหกสิบนะคะจดทะเบียนพฤศจิกาปีหกสิบค่ะตัวรถพร้อมใบมีดดันดีนาและผานไถใหม่หล่อลั่นพร้อมลุยในราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ ถูกใจสภาพเรื่องราคาเราคุยกันได้ สอบถามสั่งซื้อได้เลยนะคะ ร้านเราอยู่จังหวัดกำแพงเพชร มีบริการส่งทั่วประเทศแถมฟรี สี่ร้อย กิโลแรกด้วย ปิ่นฝากกดติดตามกด subscribe ช่องหนูปิ่นแม่ค้ารถไถไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันกับการรีวิวสินค้าคันใหม่ในร้านของเรา ขอบพระคุณค่ะ